ทั่วเนี่ย
ก็ขนาดอะไรวะ ไอ้ไม้พังอะ engineer ยังไปเอามาซ่อมให้เลย
ไม่ได้นะต้องมีใบห้านะ จบวิชาช่าง
Engineer แอฟริกาเนาะ
Engineer
อ๋อ ยู เอส เอ
ทีละกระสอบนะ
เปิดรวมเลยจ้ะ เธอดูอันนู้นฉันดูอันนี้
เนี่ยเชียร์อย่าเลยออก
พันสองเก้าสิบ
อ๋อ นี่ก็เลย
อะไร
นี่นี่นี่เจ๊ตัวนี้แหละ
เออต้องได้
มันมีแถวนั้นอ่ะ
อืมพันสองร้อยเก้าสิบบาท
ขอดูหน่อยตัวเนี้ย <laughs> น่ารัก
สวยปะ แขนแขนมันในนี่อ่ะ
อุ้ยใส่ไม่ได้แพทเสื้อเขาแตกนะ
เฮ้ยสวยนะ
น่ารักเจ๊
ไหนดูดิ เออ ปิดของปิดแขนได้อยู่
เออพี่มาดู
อันนี้เปิดของลูกค้านะคะ
เห็นไหม
ลูกค้าสั่งมาสองกระสอบบอกให้เปิดเลย พี่หนูใส่อย่างนี้หนูจะดูแก่ปะ ก็ได้อยู่เนาะกางเกงสีขาว
เจ๊ก็ใส่กับกางเกงเออ
กางเกงสีขาวสวยอยู่ไหม
ใส่ได้ปะ
ได้ดิ ต้องลองก่อน พันสองร้อยเก้าสิบใครรออยู่นะคุณเพ่
สีนี้สวยว่ะ
อืม
อ๋อ
ลูกค้าบอกตัดให้เลยอ่ะสองลูกเหมือนเดิม ก็จัดไปเลยจ้า ไม่ใช่หรอกเรื่องเรื่องเผื่อจะซื้อเขาไงพี่ โอ้ดูดิ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่เอาแล้วเนี่ย
ดูดิ
ตอนนี้แขนเหมือนต้นกล้วย
พี่คนพี่คนลูกค้าที่มาหน้าร้านก็เจ๋งก็เอาสองว่าเขาขายไวเนาะพี่ที่มาเอาเพิ่งมาเอาอ่ะ
หรือเอาแต่หัวผ้ามาเลยเลย
คิดว่าสวย
ที่คิดว่าพี่ใส่ได้อะอะไร
พี่ทำไมให้โจทย์ผมยากจัง
เฮ้ยแต่ตัวนี้ก็น่ารัก
เออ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  เฮ้ยตัวนี้ก็น่ารักดูวินเทจมากเลย
เป็นไงพี่ พันสองเก้าสิบ โหแต่แกน่าจะติดแขนว่ะเออวินเทจมากเลยอะ
เฮ้ยตัวนี้น่ารักดูวินเทจมากเลยอะ
วินเทจวินใจ
ดูเก่ามากเลย
โอ้โหอะไรเองต้องดูที่มัน
เฮ้ยตัวนี้นะตัวนี้ง่ายก็ปิดแขนได้
ปิดแขนหน่อย หรอ
เออ เออเออเออ
ใส่กับกางเกงสีขาวน่าจะสวย
เข้ามาได้
เชิ้ตมีเปล่าวะอยากได้เชิ้ตว่ะ
เจ๊ เออแต่ว่าถ้ารีดออกมาแล้วน่าจะสวยนะ
เอาเข้าไป
นี่ไงใส่หนูพี่เจน
แม่รีดให้หน่อย
เอาเข้าไปให้ได้เอาเข้าไปมาลายเข้าไปเอาเข้าไป
อืม เออได้ว่ะได้
เฮ้ยแพ
ได้ปะ
ได้ได้ว่ะ
ทนี่ไงไซส์เธอ
เข้าไปได้ไหม ตัวเบลเลอร์เลยเข้าไปได้ที่ไหน
วินเทจวินใจ
เออนู่นนู่นแพทนู่น
มาอะไรก็ชอบ ชอบกล่องตั้งแต่เด็กจนโตเนาะ
เออเอามันเข้าไป
โทรศัพท์พี่เจน
อ๋อโทรศัพท์พี่
โทรศัพท์พี่เจนพี่เจนหยิบโทรศัพท์ตัวเอง
เฮ้ยแพทสีเหลืองสวย
อยู่สลึกเลย
อะ โอ้โหวินเทจอีกแล้วพี่
นี่หนูดูดิมีเสื้อพี่
พันสองเก้าสิบโอ้ยสวัสดีทุกคนจ้า
เอาสวยๆมาให้พี่นะ
พี่พันสองเก้าสิบมาแล้ว อันนี้ลูกค้าให้เปิด
อุ้ยเจ๊อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารักเจ๊
เออ เห็นไหม
ผ้าลินินตัว
นี่ก็สวย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท เฮ้ย ลูกเธอน่าจะใส่ได้นะเนี่ย
อุ้ยเจ๊เจ๊
เอาแต่หัวหัวมาเลยเหมียว เดี๋ยวเจ้มาเอาละ สวัสดีทุกคนจ้า คุณพี่ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะ วันนี้หนู
อุ้ยอันนี้น่ารักอะดอก
หนูแบบ
เหมาะกับการไปทะเลมากเลย
อุ้ยน่ารักว่ะดูดิ
เอออันนี้ก็เหมาะกับการไปทะเลมากเลย
แยกไว้ก่อน ว่าไหนใส่ได้ ไหนใส่ได้เราจะขอซื้อนะคะ
เชิ้ตลายทางนี่
นี่อันนี้น่าจะเป็นลินิน โอ้โห ป้ายห้อยอ่ะ
เออลินินเจ๊
ลินินป้ายห้อยอ่ะทุกคน
สวยละใส่กับ
สวยเนาะ แต่แขนใหญ่มากเลยอ่ะ
ขาใส่คลุม
โอ้ย
เห็นคำหาใหญ่เลย
เกรง โอ้โห ดูดิ ที่เยอะแยะนะ ไม่เดินนะ ลูกสาว
ตัวนี้น่ารักเลย
เสื้อขาไซส์พี่ S M L X L นะจ๊ะ S M L X L
นั่นไงแพทน่ะ ฮาวาย
เออเนาะเฮ้ยแต่ฮาวายก็สวยนะไปทะเลมันก็ต้องแบบ
เนี่ย
summer แบบสีสัน
เออฮาวายอยู่แล้วนี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยแพทเนี่ย
มัดย้อมสีแดงไปเลย
แรพี่ไม่ได้ชอบสีด่าง
นี่ไงฮาวาย
นี่ไงฮาวายเนี่ย
เสื้อเชิ้ต อะไรหยิบหยิบตามแบบเหมาะไง ใครจะสั่งใครรอนะพี่ สั่งได้เลยนะจ๊ะ
มีสีนี้แบบแหลมมากเลยสีเขียว
เขียวเหนียวซับ ไอเหมียวเอาตัวสวยๆออกมาเลยเหมียว ที่คิดว่าพี่ใส่แล้วสวยอะ
หนูตัวนี้สวยนะเว้ยถ้าแบบคนแขนเล็กก็ใส่มันจะดูผอม
ว่าเราไม่ยอมหยิบออกมาให้สักที
อะไร
ก็
อ๋อไม่เจอที่ปิดแขนสักทีใช่ไหม
ถึงว่าแล้วไม่
เอาที่แบบพี่ใส่แล้วสวยอะเหมียว
มันบอกว่าที่ที่ใส่สวยๆไงมันก็ไม่ยอมหยิบออกมาให้สักทีอะ
เออ
วี เอช แอนด์ เอ็ม ตัวนี้
เอาแบบใส่ไปเที่ยวอะเลย
นี่น่ารัก ผ้าสบายสบาย
เอา เอาไปดิ เอา
เอาไหนเนี่ย
เอา ใส่กระเป๋ากางเกงนะ มันวิ่งไปเอาข้างในนั่นเหนียวมาให้เนี่ย
โอ้โหเชิ้ตสีดำ
เออ อ่ะ
ลินินป้าเหมือนผ้าลินินเลย
ใช่ปะ หนูกำลังหาโหแต่ตัวใหญ่อะ
นี่ไงตัวเนี้ยผ้าเบาๆ เอช แอนด์ เอ็ม
วิแต่สวยอะ ค่ะ
ใส่แบบกับ sport bra ข้างในใส่แบบเหมือนเป็นเสื้อ
อืม
crop
ไม่มีไซส์พี่สวยๆเหรอเลย เอ้ยนี่ไงสีดำ
เจ เจเลยเจอนั้นโยนนี้เลยเว้ย
อุ้ย อุ้ย ตกใจเลยพี่ มีรวมเนื้อผ้าเลยนะเนี่ยกำลังพอดีกำลังหาเสื้อสีดำอยู่
นี่ไงทะเลทะเลจริงๆอันเนี้ยทะเลจริงๆมุกใส่ไปถ่ายรูปแป๊บนึงทะเลจริงๆใส่
เออซื้อเจ๊เด็
L ด้วยไอ้เนี่ย เออ
ไหนลองทาบดูดิ
แพทใส่ L อ่ะไม่ได้
สวยนะ
เอ็กซ์ แอล อ่ะ
เจใส่ L ก็ได
ใส่เท่าไหร่ L อ่ะ
้
แต่มันก็จะปลีๆหน่อย
ไม่ก็ไม่ได้ถ่ายใส่ให้ใครเห็นไงใส่ถ่ายรูปเฉย
จ้า เออได้อยู่นะใส่กับ
ๆน่ารัก
เกงขาสั้นสีขาวไง
ขายที่ไหนบอกด้วยนะ
ไม่พี่เจนให้พี่เจนไปตกปลาก่อนหนูคิดแผนไกลมุกแล้ว
ไม่พี่เจนบอกว่า จะได้ไม่อยู่
จะบูลลี่
อ๋อ
จะได้ไม่ไป
สักสองเดือน
จะได้ไม่เดินไปทางนั้น
ไอ้มุก ไอ้
ไอยินเล
ยินเลยยินเลย
ไอยินเลย
ไอ้ยินเลย
เฮ้ยเล
ไม่ไม่ไอเหมียวเปล่า
ใคร
อุ้ยลินินร้อยสวยอ่ะ
ไอเหมียวมันชื่ออะไร
โอ้โหเขาบอกชื่อมึงยังจำไม่ได้มึงใช้ชื่ออะไรซื้ออะ
อย่างนี้ก็น่าจะใส่ลินินร้อย
อ๋อใช้ชื่อใช้ชื่ออะไรซื้อเงี้ยเหรอโอ้พี่สวยอันนี้ลินิน
ไอยินเล ไอยินเล
อะไรงงเลยเลยแบบหน้างงเลย
ชื่ออะไร เหมียวใช้ชื่ออะไรวะ
ไม่ได้สั่ง
ชื่อเหรอวะ ไอเหมียวมึงนี่ช็อปออนไลน์เหรอวะ
เออ
อ่ะดูดิ
อะไรมึงเองซื้ออะไรมา
นี่ครับ
เฮ้ย
เรา
เชิ้ตชม พี่ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะทุกคน พันสองร้อยเก้าสิบบาทเด้อ
เสือป่าพาซ่าป่าไอเบนซ์นี่วะเสือป่า
ก็ของผมเลย
เออ
นี่น่ารักว่ะ
ป่าไอเบนซ์นี่เลย
นี่ก็น่ารักนะอันนี้ลินินร้อยเธอ
โอ้โหพี่เจน
อ๋อคายินเล
โถ พี่เจน
คายินเลเหรอ
สวัสดีค่ะ
อะเดี๋ยวชื่ออะไรคายินเลอะชื่อมันอะ ใช่วะ
อุ้ยน่ารักนะ สวยไหม
nickname เหรอ nickname เหรอ
ใช้ชื่อใครรับเนี่ยเหมียว
เหมียวบอกเดี๋ยวเมียรู้ พี่มาเร็วๆลงใหม่ๆปังๆเลยเนี่ย
ขามาเอาแบบ
สองลูกกำลังดีพี่มันจะได้คัดหัวผ้าได้เยอะนะ นี่ดูดิ น่ารักพันสองเก้าสิบนะพี่นะ
นี่ก็น่ารักนะเป็นเหมือนมินิเดรสเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารัก
เฮ้ยน่ารักเออ
สวยปะ
ลูกคุณมากอันเนี้ย
อือหือมันจะไม่แบ๊วดิพี่อายุอานามก็ เท่าไหร่ละแต่ก็น่ารักอยู่นะ
บอกพี่แพท อะไรบอก
ไหนตัวไหน
ดอกมาค่ะพี่แพทยื่นให้พี่แพท
อ๋อ ก็พี่บอกว่าเอาที่มันเหมาะกับพี่อะเนาะ
ไม่พี่เจอแล้วเลย
ยื่นให้พี่แพทอย่างไว
โอ้ยอันนี้เออเออรีบรีบ
ไหนวะเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ไงตัวนี้หนูจะไปใส่กับกางเกง
พี่พอรีดมาแล้วสวยมากดูดิ
ไหนวะ
เอ้ยพี่แม่รีบติดมาให้ดูหน่อยดิ
รีดมาแล้วสวยมากเลยอ่ะเธอดูดิ
พี่เจสวย ถ้า
ดูอย่างเดียว
พี่เจนหยิบไปดูหมายความว่าไง
โอ้โหครับโกดังผ้าครับ
นี่ค่ะพันสองเก้าสิบก็คือสวยนะจะบอกให้
อืม
คัดหัวนะพี่นะเนี่ยสองกระสอบยิ่งแบบ
ยิ่งคัดคัดหัวได้เยอะเลยอ่ะ
ดูดิน่ารักแบบ
เอ้ยน่ารักตัวนี้น่ารัก
น่ารักไม่ใช่ว่าแบบโห
อุ้ยพี่ลินิน ลินินจ้า
ไอเหมียวไม่เจอตัวที่เหมาะกับพี่เลยเหรอ
บอกกับพี่เหรอ
ไม่มีพี่ ไม่มีอ่ะพี่ผมมองแล้วมันไม่มีอ่ะพี่
มาเร็วคุณพี่พันสองร้อยเก้าสิบบาทจ้า อันนี้เปิดให้ของลูกค้านะคะ พอดีพี่เขาฝากตัดใส่ถุงนะ เราก็เลย
เปิดดูเลย
เปิดให้เลย ไหมพรมแขนสั้นไม่มีเลยค่ะคุณพี่มีแต่แขนยาวนะ
เขาไม่เบอร์
อันนี้เหรอ อันนี้หมอ
อ๋อ อุ๊ย มันเอาดอกดอกให้เธออ่ะ มันบอกว่านี้เหมาะ
ใส่เลยนะ
เฮ้ย น่ารักอ่ะ แพทน่ารักมากเลย อันนี้ก็เหมาะกับเธอนะ
ให้มุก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 อะชุด
โอ้ยมุกมันไม่ใส่หรอก
แกล้ง แกล้ง
พี่มาเร็วๆ ใครที่รออยู่ บางคนบอก โอ๊ย ขอรีวิวหน่อยนะคะ
แต่ผ้าฝ้ายสีแบบนี้ก็สวยนะเอาจริง
จัดให้เลย
เวลาใส่ขึ้นมา
ไซส์มันเริ่มแบบ S น่ะคุณพี่
ที่พักเรามีคาเฟ่ด้วยเหรอ
รับรีวิวครับ รีวิวมีคนเอาแล้วค่ะคุณพี่จ๋า เป็นของลูกค้าเขาเปิดสองลูกเลย แล้วตอนนี้หนูก็เปิดรวมกันไปแล้วก็เลยขายไม่ได้
เออใช
นอกจากพี่เอาสองลูกเลยอย่างเงี้ย
่ รับทดสอบใหม่ได้พี
รับกระสอบใหม่ก็ได้นะคะพี่
่ ทดสอบใหม่ก็สวย
เหมือนกันเลยล็อตเดียวกันล็อตเดียวกันลง
ดูสวีเดส
อุ้ยตัวนี้น่ารักว่ะแพท
เออเป็นมุกอืมดูชาวะลินินปะตัวเนี้ย
สวยมากเลยอ่ะพี่ เป็นไข่มุก
ลินินอะ
อันดามัน
ทรงแบบทรงแรก
เห็นไหม เชิ้ตลินินสีเขียว อื้อหือวินเทจมากเลย
ขอบด้วยนะเว้ย
เฮ้ยมันน่ารัก ป้ายห้อยนี่พันสองร้อยเก้าสิบใครรออยู่ก็ต้องรีบสั่งนะพี่นะ
ลืมออกเลย เอาหัวออกเลย เฮ้ยมีคอเซ็ตด้วยไอ้มุกมาเร็วๆได้แล้วหอยมุกคอเซ็ต
ที่ทำให้ผอม
ไม่ <laughs> พี่เจนไม่ใช่
อ้าว
ใช่
รับสอบใหม่ก็ได้ครับ โอเคจ้าคุณพี่ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ
ใครจะสั่งพี่สั่งได้เลย หนูแพ็คของเตรียมรอส่งแล้วเนี่ย ข้างหลังแพ็คเตรียมรอส่งแล้วนะจ๊ะ เนี่ย สวยๆเลย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทจ้า หูยสีเหลืองคือแบบ
สั่งมาเลยนะ ถ้าเจพี่พี่ไม่รีดแล้วสวยว่ะใส่กางเกงสีนี้
เหลือง
คิดแล้วภาพในหัวคิดแล้วแต่พี่เจนห้ามเห็นนะ
ถ้ารีด
พี่เจนล้อแน่เลย
รีดออกมาแล้วสวย เจนบอกล้อยันเอมิลินโตอะ
ก็บอกแล้วขอสองเดือน
พอเหรอสองเดือน
พอแล้วสองเดือน
เฮ้ยอันนี้คือแบบ เป็นแบบเนี้ยใส่แล้วดูดีมากเลยป้ายห้อยพี่ดูดิ
ป้ายห้อยอยู่เลยอะ
ออกมาจากช็อป เป็นเหมือนต้องใส่เป็นเหมือน
สวยนะ
mini dress อะ หรือไม่ก็เออแต่งตัวเนาะ
สำหรับแบบคนแต่งตัวนิดนึงนะ
fierce อะดู fierce อะพี่
ใช่ พันสองเก้าสิบใครรอเปิดรีวิว
ดูดิ เกินว่ะ
รอบใหม่
พันสองเก้าสิบเราเกินมากเลย
อื้อหือสีอันนี้สีแบบมินิมอลมากอะ ถ้ารีดขึ้นมาแล้วมันจะสวยนะเนี่ยพี่
อะไรพี่แพทอะไร
วินเทจไงวินเทจ
พี่แพทใส่ได้มันหนูพี่แพทใส่ได้ ใส่นอน
เข้ามา
เฮ้ยหนูบอกสีไม่เห็นเนี่ย ให้มันเข้าตาหน่อยดิวะ
นี่เขียว น่ารักมากอ่ะพี่ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะ
ดูดิ พันสองแบบ
สวยเนาะ โอ้โห งู
อืม
เขียวเหนียวซับจ้ะ
ลินินปะเนี่ย
โอ้โหเธอ แพท เอางูไปใส่สิ
เดี๋ยวพี่เจนตี เดี๋ยวพี่เจนตีไม่เอา
คายแพทออกมาเดี๋ยวนี้
พี่เจนบอกดึงดึงเดินเดินตีเลยนะ โอ้โห ตัวนี้โคตรวินเทจ อุ้ย made in ยู เอส เอ ด้วย พันสองเก้าสิบ มีหัวมีหางพี่ ไปคัดแยกเอานะ ถ้าใครอยากได้หัวเยอะๆ พี่ซื้อสองลูกนะ ลูกหนึ่งสวยมาก ลูกหนึ่งสวยน้อย อะไรเงี้ย บางทีเราจะได้คัดหัวได้เยอะนะพี่นะ อย่างตัวนี้ปาดไหล่น่ารักเลยค่ะ
นี่อันนี้น่ารัก
อะไร
ลินินร้อยแน่เลย ลินินก็เยอะนะพี่แบบในกระสอบมันก็ลุ้นอะ
เดี๋ยวมันก็ไล่ตีหรอก โอ้พี่ ทะเล โอ้ ทะเลแสนงามเลยอะ
สีนี้น่า นี่ไงนี่ไงนี่ไงสีเขียว
นี่เหรอ เป็นเหมือนผ้าเลยอนอะพี่เนี่ย นิ่มๆเด้งๆอะตัวนี้ก็สวยนะ
สีอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเนาะ
อ่าสีมินิมอล สีแบบอะไรมากเลยอะพี่
แยกไว้ก่อน อะไรอะไร บอกมาอะไร
นะ
ไอหมิวบอกมา
นี่มีสวยๆ แบบไซส์พี่เลยเนาะ เขียวให้พี่แพทเลย พี่เจนดึงออกไปให้หนูหน่อย
อันนี้น่าจะเลิก เสื้อเชิ้ตแบบ
มินิมอล
ทะเลอ่ะเออ แต่เป็นแขนสั้นว่ะ
เชิ้ตมินิมอลมาก นี่ ใครจะสั่งใครจะรับก็มาเลยพี่
เราก็นะ
มีสายเดี่ยว มีเสื้อกล้ามรวมเลย มันรวมเนื้อผ้าเลยจ้ะ รุ่นนี้เป็นงานเกรด B นะพี่นะ
สวยของไอ้หมิวมันไม่เหมือนพี่เฮ้ยตัวนี้ดูแพงจังเลยอะ
เป็นไง เชิ้ต
เป็นปาก
สีแบบสีสวยเลยนะ
เออดูแพงมากเลยอะคือแบบ
เนี่ยพี่ สวยๆเลย
หรือว่าตัวนี้เรียกว่าพี่เจนเนาะ
เออ เอาสิแพทมันก็ต้องเหมาะกับสีสัน summer
แบบ แจ่มมากเลยแบบ เออว่ะ
ป้ายห้อย
เกินไป เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเชิ้ตลายทาง
นี่น่ารัก ใครจะสั่งรีบนะคุณพี่นะ อันนี้รีนินซาเนรีรินรีนิน
นี่นินตัวที่สองแล้วนะ
ค่ะ มีไซส์พี่แต่ว่าไม่มีตัวที่พี่ใส่แล้วสวยเลย
คอตตอนร้อยว่ะ
ถ้าแขนเล็กๆก็ใส่น่ารักอยู่นะพี่
เก๋ว่ะตัวนี้
เออ นี่ดูดิ ลื้อเลยเหมียว เนี่ยอู้สีเหลืองน่ารัก สีเหลืองตัวนี้คือสวยเลยค่ะ
ไอ้มุกไงไอ้มุกชอบสีเหลือง
ใส่ไม่เข้าอ่ะดิ แขน อุ้ยแพทตัวนี้น่ารัก ป้ายห้อยอะไรยังอยู่เลยอ่ะพี่ เห็นไหม
แต่งตัวเลย
อะไรอยู่เลยอ่ะ สวยนี่
อ่ะนี่ทะเล
อืม รุ่นนี้จะเป็นเสื้อแฟชั่นคละไซส์นะจ๊ะคุณพี่ S M L X L เนาะ
นี่ก็น่ารักนะ
ไปคัดไปแยกทำราคา เออเออน่ารัก น่ารัก ให้พี่มี่พี่แม่รีบตัวนี้ มามา
พี่แม่รีดตัวนี้ให้หน่อย
เนี่ยพี่พอรีดแล้วสวยเลยเห็นไหม
พี่แม่รีดตัวนี้ให้หน่อย สีดำนี่นี่ค่ะ
เมื่อกี้มันดูยับยับนะเนี่ยป้ายห้อยอยู่เลย
เฮ้ยนี่ไงอะไรทะเลจริงๆอันเนี้ยอันเนี้ยทะเลจริงๆอันเนี้ยคือตีมทะเลจริง
โอ้พี่ดูดิ สีดำขนาดดำเฉยๆอะทรงยังดูสวยเลยอะ มาดูดี น่ารักมาก
เออเอออันนี้ก็สวยอันนี้น่ารักดีเนี่ยน่ารักดูดิ
ธีมทะเลไง พี่มีเสื้อยืดสีดำสวยๆอะไรเสื้อเชิ้ตสีดำ
อืมผ้าสวยเออผ้าสวยดี
สีนี้ก็น่ารักเนาะ แบบสีเขียว นี่แพท เชิ้ตลินิน โอ้ลินินร้อยเลยเนี่ย พี่อย่างสวยเลยอะเชิ้ตสีฟ้าลินินร้อย โอ้โหมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยเว้ยดูสีดิ นี่
อุ้ยเขาคือแม่งดึงตึงแล้วสวยเลย
อืมเขารีดแล้วสวยเนาะ
ดึงตึงดึงตึง
รีดแล้วสวยอะพี่ อย่าลืมคัดหัวนะ กระสอบมันจะมีหัวมีหางนะ
นี่ผ้าสีเนี้ยก็ใส่แล้วน่ารักดีแบบมินิมอล
เออเออเออน่ารักน่ารัก
เป็นผ้าฝ้ายแพงนะเว้ยผ้าฝ้ายเนี่ย
หน้าสั้นหลังยาวอะพี่ ลูกละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทจ้า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะพี่นะ หูยลูกไม้อย่างสวยเลยอะ
น่ารักมากค่ะ
ฉลุฉลุอย่างสวยเลย นี่ดำดำ
แต่ว่าใส่เจเป้า
ไหนไหนดูดิ
อะไร
อุ้ยสีนี้ก็สวย เอช แอนด์ เอ็ม
ซาร่าเป็นครอป
สวยเลยอ่ะพี่
เป็นครอปซาร่า
ไหนดูดิ ใส่ฉันปะ
ใส่เอสอะ
มาพี่ใครจะสั่งสั่งมาเลย ฉันใส่สีฟ้าไม่ค่อยขึ้นด้วยดิ หูย แต่ก็ขอบเลยนะ ไม่ได้แล้วพี่เอ้ยแก่แล้วใส่ขอบไม่ได้แล้ว
ไม่แต่สีดำตัวนั้นสวย เอช แอนด์ เอ็ม อะสวยมาก
เออ
เราสองใส่ได้ป่ะไม่รู้ตัวนั้นอะ
อุ้ยแต่ เชิ้ตสวย
แต่มั่นมากนะใส่ได้ป่ะไม่รู้ตัวตัว ผ้ามันเบาดีอะ
ฝั่งไอหมิว ไม่มีตัวสวยๆที่พี่ใส่ได้เลยไอหมิว
สวยไอหมิวไอหมิวหยิบสวยๆมาให้เจ๊ดูดิ
สกอร์ต
แต่หยิบมาให้ดูเจ๊ดูดิเผื่อถูกใจเจ๊แต่ว่า
เออ
แต่สวยหมิวไม่สวยถูกใจฉันนะ
มันนั่งดูมันยังหัวเราะเองเลย พันสองร้อยเก้าสิบพี่ถูกๆไปเลย
อุ้ยสีดำสวย มันหยิบมาให้ฉันตัวหนึ่งตัวสีสีฟ้าไป
นี่
เจ๊บอกไปมา
โหถ้าไม่มีพงมีพุงก็จะใส่ได้อยู่นะ ใส่อันอย่างนี้เหรอ สีอย่างนี้แล้วก็หาเสื้อคลุม
เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
หาเสื้อคลุมเสื้ออะไรคลุมดีวะ
Made in ยู เอส เอ แต่น่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้โหสีดำตัวนี้แบบเธอลูกไม้สวยมาก ลูกไม้สวยมากครับ ดำนะพี่ของจริงคือดำสนิทนะเนี่ย ดำสนิท อืมแพทน่ารัก
อืมเออ
มินิมอลมาก
ซื้อนี่ไงสีดำเสื้อกล้ามสีดำก็ควรมีนะควรมีไว้ใส่ทับ
เออ ใช่ฉันว่าควรมี
เฮ้ยอันนี้น่ารักอะเหมือนไอ้นี่เลยเป็นเหมือน อืมเจ๊รู้แล้วมันเป็นไอ้นี่เป็นเหมือนบอดี้เธอเป็นเหมือน
คอเสร็จเหรอ
bodysuit แต่ใส่ไม่ได้อ่ะ
ตัวเล็กไง
เออ น่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้โหสีน้ำตาลก็สวย ป้ายอยู่ไหนเหมียว โอ้โหพี่น่ารักมากเลยอ่ะ
นี่นี่นี่
ถ้าหุ่นดีๆนี่จะได้หลายตัวอยู่นะ ป้ายมีกี่อันวะ
นี่ เอช แอนด์ เอ็ม ตัวนั้นสวยมากเลยใส่ได้ปะวะ
รับโทรศัพท์ให้หน่อย ไหนอะมา นี่ พอรีดแล้วสวยเลยค่ะ
เอช แอนด์ เอ็ม ตัวนี้น่าจะได้
เธอเหรอ
อืม
แพทเธอจะใส่ได้ได้ยังไงมันไซส์ฉัน
ไม่ใช่ ฉันอุตส่าห์เล็งไว้
พี่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอะแพทถือ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยนะ
พี่เจนไซส์ S เดี๋ยวไปสวมก่อน มา
อะไรมา
เอามินิมอลเอานี้ไว้กับนี้ไหม
เออ
อ่ะให้เลยถือข้างบนเนี่ยที่ดูความสวยงามของ หนึ่งพันสองร้อย
เหมียว
เก้าสิบ
อ่ะ เอออะไรขึ้น
ทำไปเลย
ของเด็ก
เออปลาใส่ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวแพทถือดีวะ
มา
พี่พันสองร้อยเก้าสิบอะไรเถอะไปฝั่งนู้นหน่อย
พี่เมฆปิดพัดลมหน่อยก็ได้
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทใครสนใจรีบสั่งได้เลยนะพี่มาเร็วหมดเร็วนะจ๊ะรุ่นนี้ขายดีมาก